สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เรามาดูเต้าน้องแกงเต้าพี่นะคะสองพี่น้องนี้นะคะ ถ้าอยู่บนเวทีบอกเลยค่ะว่าความสนุกสนานครบจริงๆเลยนะคะ แกงกันไปแกงกันมาน่ารักมากๆค่ะพี่กับน้องค่ะ เป็นทั้งกำลังใจให้กันและกันเวลาที่มีปัญหานะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะ พี่ยูนานเห็นเป็นคนตลกอย่างนี้นะคะ แต่เวลาที่เต้าน้องไม่สบายใจ พี่ยูนานก็เป็นพี่ชายที่ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้กำลังใจน้องอย่างดีเลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะคะว่าใครแกงใครนะคะ แล้วใครแกงหม้อใหญ่กว่ากันนะคะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อุ๊ยอันนั้นก็ดูดี อันนี้ก็อยากได้กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้ามือถือก็อยากได้อุ๊ยอันนั้นก็โอเครถซื้อเช็คก็อยากได้ก็ขอได้ไหมล่ะคะแค่นี้แค่นี้หนูอยากได้ หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้ หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้ หนูอยากได้หนูอยากได้ ที่หนูอยากได้เดี๋ยวพี่จัดให้ จะเอาเดินดาวพี่ก็สาวมาให้ สโมสรบอลพี่ก็ซื้อให้ได้เรื่องต่างเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ไม่ขออย่างเดียวเราต้องไม่ให้กิ๊กใครมีพี่คนเดียวเราห้ามกิ๊กเปลี่ยนใจชีวิตของเรานั้นจะสุขสบายอยากได้อะไรก็ได้ อุ๊ยอันนั้นก็ดูดี อันนี้ก็อยากได้กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้ามือถือหนูอยากได้อุ๊ยอันนั้นก็โอเคโรสเชก็อยากได้ก็ขอได้ไหมล่ะคะแค่นี้แค่นี้หนูอยากได้ หนูอยากได้ถ้าหนูอยากได้หนูอยากได้ หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้ หนูอยากได้หนูอยากได้ อย่าทะลึ่งไปไป อย่าทะลึ่งไปไป อย่าทะลึ่งไปไปคนนี้ไม่พูดแล้วก็เลยพึ่งไปไปอยู่นิดใจเย็นๆไม่ได้บอกไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนเรามากันสายหักกันระดับได้ได้มีลุ้นอย่างแน่นอนเผื่อแป๊บเดียวจะกระปุกปอกแป๊บเดียวเลยยังมาบอกว่าชอบหนูพวกพี่ได้โด่งดังเพื่อนพี่ได้บอกให้ฟังต้องระวังคนเจ้าชู้
หุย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 โยมาโยมา หุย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 
อยู่ใจเย็นๆไม่ได้บอกให้เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนเราคือแสนหักกระดับดักมีลุ้นอย่างแน่นอนเผลอแป๊บเดียวจะกระปุกปอกแป๊บเดียวเลยยังมือบอกว่าชอบหนูพวกพี่ได้โด่งดังเพื่อนพี่ได้บอกให้ฟังต้องระวังคนเจ้าชู้ ไป
โยมาโยมาเฮ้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 
เมียพี่
มีหรือเปล่า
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 ไม่แม่ผัวน้อง
เมียพี่
มีหรือเปล่า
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 ไม่แม่ เมียมีเมียพี่ต้องมาที่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
ก็บอกว่าเมียไม่มี
เมียมีเมียพี่ต้องมาที่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
ก็บอกว่าเมียไม่มี
You so so big back อยากให้เช็คแฮน
หัวใจยังจำแม่
นี่สอดสเปคหรอเอาอยากให้เช็คหรอ จะโดนใจจังชัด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 
Everybody
ชัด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 
Oh everybody
ชัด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 
Oh everybody
ชัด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 
Oh everybody
วัยรุ่นตรงนี้ใครรักแม่ส่งเสียงดังๆหน่อย โยมาโยมาเฮ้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  ปลื้มใจจังแล้วมาเจอแม่ข้างจังตั้งเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุเอาไว้แล้วเป็นคนสาวสองหน้าตาท่าทางโอเคแถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันนะ
เจ้าของคนเดิมมาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ็บจังแล้วก็น้ำใจมองไหนแล้วก็ดูหัวมันมองไปฝืนไปแหลกลานตัวไปตัวมันตัวเป็นไร แม่ห้างมหาเสน่ห์ที่หัวสาวๆนักเรียนมอ
แม่หากอยากเจ้าหากสาวนักเรียน
โอ้น้อไอ้คือต่อจอกับสาวแม่ห้างคนงามงามแม่เคยมีแฟนแต่ตามมาทางมาดาลังจะเป็นแล้วทางนั้นเลยเฮ้ยแม่เอาเฮ้ยพ่อก็พ่อว่าไม่มาพังจังหวะทำใจไว้กับพ่อมาได้ดอกที่ยังรถชีวิตกับแม่ห้างของใหญ่ ใจว่าแค่ว่ากันคนใดคุยเราสวยๆมาชมมาดูเลยเนาะเนื้อเย็นแล้วก็เป็นแม่ห้างเอาบอได้ห่างเพื่อกระทองต้องการของพันพอแล้วพี่ได้นอนแล้วได้นิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
อยากเลีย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 เป็นผู้สร้างสมแม่ข้างเขาหน้าผมเป็นหนึ่งในล้านเสียแล้วแกเอาตาถึงมีราคีปานมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหา
ปัญหาปัญหา
ปัญหา
ทำเลยหัวสาวแม่อ้างอ้างมีดามีดีเอเดสมปากการนางนี่คือสิ่งที่มีค่าพอ
จ้าจ้า
จอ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 
จอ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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวไอ้
ครับผม
เมื่อวานนี้มันคือเป็นอย่างสี่อยู่
เอาเป็นยังมื่อนี้
มือนี้มันคือเป็นอย่างสี่
เอา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องปกติแล้วนี่นักร้องไส้ขอยบ่เป็นอย่างสี่ได้ดิอันนี้
เออ เออเป็น
มันจะเป็นอย่างนี้
เออมันเป็นจังได
แต่ทำไมวันนี้มันเป็นอย่างนี้
ยุกี้ ไอซีออยฟังเด้อ
จ้า
มาว่าไอหิวเขา
โอ้
ไอก็เลยพอบกมัมมากินน้ำแต่ว่ามื้อนี้ไอกินอันขนมเสร็จเขาปุ้นอิ่มแล้วไอก็เลยบ่ได้พกมานั่นแหล้ว
เดี๋ยว
โอ้ย เอฟ ซี คนไหนพูดเขาก็หาพูดว่าโอ้ยไม่ใช่ความจริงสักสักหน่อยครับทุกคนโอ้ย
บอกมาเดี๋ยวนี้เจ้ายัดอีหยัง
นี่นี่ นี่นี่นี่
ไหน
นี่
ขอบคุณค่ะ
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มันเป็นตาทายว่าอยู่บ่ไก่ทายจังไหนมันก็บ่เห็นแนวดิ
อ๋ออ๋ออ๋อถ่ายรูปครับถ่ายรูปเมื่อกี้มันเห็นแต่อันขาข่อยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อันหนึ่งสองสามสวย
แช่ เลยถือจอโดนไอ้มาอะไรจากตามสั่ง
อาจารย์บอกว่า
จะสั่งมาบอกจากกระทอนให้เราอยากร่วมชีวิตกับแม่อ่างแล้ว
อาจารย์บอกว่าลงแก้มหน่อย
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างโสดแม่ห้างสาวดาวคงเป็นในร้านเสียแล้วแก้วตาไม่มีรายที่นาตาไปเป็นปัญหาไม่ได้ได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลยเลย
คำเอ่ยโอวาสาวแม่ห้างนางที่นางมีดี สมประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการขอให้ถึงจอ
เหลือถือจ้อ จ้อ
จอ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 ถึงจอจอ
เหลือถือจ้อ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จอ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 
เออเออ โอ้ยาย อย่าไปแต่งยังสิเห็นนักดนตรีคอยเห็นแล้วเราสิอุ้มเจ้าเมียเด้
นักดนตรีตอนนี้มีอารมณ์แล้วหมดเออ
ว้า
มีอารมณ์ในการเล่นดนตรีก็ยังพูดไม่จบเออ
อ๋อโอเค
อันเลยถือจอโดนไอ้มาไล่คนงาม
นะ โดนใจอะมาไล่คนกันตามสามันบอกว่า
สามมันบอกฮักจะสร้างมันบอกหักจังก็พอได้น้องพี่อยากพบชีวิตก็แม่ห่างฉันเรา เออเออเออสู้กันเลยคำชอบทางล่าง เออนี่ละนอกไฟเอเนจีมาเต็มเลย
หยอกหยอกกันเล่นนะคะ พี่กับน้องนะคะ เป็นความสนุกสนานบนการแสดงให้ท่านผู้ฟังได้ entertain enjoy กันนะคะ ไม่คิดมากไม่ดราม่านะคะ บอกเลยค่ะว่าพี่กับน้องน่ารักมากๆค่ะ ส่งบทเล่นตลกกันได้ดีจริงๆเลยนะคะเต้ายูนานกับเต้ายูกิของไหทองคำค่ะ คู่นี้บอกเลยค่ะว่ากันทีไรต้องมีเรื่องให้ได้ขำกันไกลค้างแน่นอนนะคะ
เจอ
มีแต่เรื่องสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้จริงๆเลยค่ะยูกิไหทองคำนะคะ อาจารย์นักดนตรีก็น่ารักมากๆเลยนะคะ รวมทั้งงานนี้ค่ะ มีคุณพ่อมาคุมด้วยนะคะในห้างประจักษ์ชัยมายื่นไลท์ลูกสาวด้วยตัวเองเลยนะคะ น่ารักจริงๆค่ะ บ้านไหทองคำนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะคลิปดีจากอาจารย์พิษเพชรซ้อมจอนะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ